สวัสดีครับ ผมโจโจ้นะครับ
สวัสดีครับ ผมมิกออกหมายเดินป่านะครับ วันนี้ผมกับพี่โจโจ้ก็จะมาตามล่าหมอผีนะครับ มาซุ่มดูหมอผี ที่พวกผมเจอกันเมื่อวานก่อนนะครับ
ใช่
ผมก็ได้พาพี่เขามานะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียวไม่ได้ ถ้าเจอตัวมันจะเอามันไม่อยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนเปาผมก็ไม่เจอเขานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันกับพี่โจโจ้นะครับ
ครับ
ไปกันดีกว่าครับ
ครับ ผมก็ไม่ใช่มาคนเดียวนะครับ มากับเพื่อนผมนะครับ
เขาก็มีหนังสือนะครับอยู่ตรงกระเป๋าเขานะครับ
ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน นี่ครับ เราก็จะมาส่องดูหมอผีนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน กองหินเยอะมาก คือไปดูกันนะครับ เสียงอะไรวะ นี่ครับ น้องเขาก็ชวนผมไปดู ส่องดูหมอผีนะครับ ไปดูก่อนนะครับ น้องเขาบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว
ตรงนี้เลยนะครับที่หมอผีทำพิธีคราวก่อน เขามานั่งอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ นั่งสวดตรงนี้ แล้วเพื่อนเปาก็นั่งนอนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้างเข้าเลย เลยไม่กล้าไปกับเขาด้วยไป ข้างนะครับ นะครับหมอผีมันทำพิธีตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราก็จะซุ่มตรงนั้นแหละพี่ เดี๋ยวเราจะหาที่ซุ่มดีๆ นี่ครับทางนี้มันเป็นหน้าผานะ หมอผีมันเข้ามาทำตรงนี้
นี่ครับ หมอผีก็อยู่ แถวๆนี้แหละครับ
ข้างล่างนี้ก็เป็นหน้าผาลงไปเลยนะ หมอผีมันก็เข้ามาแถวนี้ครับ วันนี้ผมก็จะ ซุ่มแถวๆนี้แหละนะครับ มาทางนี้กันก็ได้
ตรงนู้นที่ หมอผีมาทำวิธีนะครับ
พวกเราก็จะซุ่มกันอยู่ รอซุ่มตรงนี้นะครับ รอสักพักหนึ่งครับถ้าไม่มา เราก็จะลงไปข้างล่างเลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับ เราก็จะไม่เสียงดังนะครับเราจะอยู่นิ่งๆเลยนะครับ แล้วก็ฟังเสียงกิ่งไม้ที่มัน เดินเดินนะครับมันจะเหยียบดังก๊อกก๊อกก๊อก ถ้าเสียงไม้หัก เราได้ยินไม้หักเดี๋ยวเรา ก็จะเพ่งไปตรงนั้นสักพักหนึ่งถ้าเราแน่ใจว่าเป็นหมอผี เราก็จะ เข้าไปใส่มันเลยนะครับแต่ก็รอซุ่มเดี๋ยวเราจะเงียบๆกัน
ไม่รู้เดินไปที่ไหนวะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่า มันไปทางไหนเดี๋ยวเราทำเองเรา
หมอผี
ไม่แน่ใจ ผมก็ได้เรียกพี่ตัวร้ายลงมาแล้วครับ
ไม่รู้ไปทางไหน
ไปที่แล้ว
ไหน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 
นี่นะครับพวกผมก็ขึ้นมาเจอมันแล้วนะครับ มันทำอะไรอยู่ไหมครับ เหมือนมันทำวิธี แต่ผมก็จะเข้าไปฟัดมันเลยนะครับ
ไล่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 
พี่มันแย่งไม่ได้พี่ พี่มันแย่งไม่ได้ มันแย่งมีดผมไปแล้วครับ ผมมันจะก้อนหินได้เฟี้ยงมาเลยนะ เมื่อกี้ผมงัดมันตรงนี้ หนีแล้ว นี่นะครับ ไหนวะ ทางก็ลก ลงไปแล้วนะครับ
มันจะไปทางไหนวะ
มันลงไปทางนู้นแล้ว มันตันแล้วพี่ ทางไปไม่ได้แล้วมันลุยไปได้ไงไม่รู้ โอ้เสียดายมากครับผมมันแย่งมีดผมไปได้ด้วย ผมก็เลยต้องรีบถอยออกมาเลย ไปพี่ถอยก่อนไป เมื่อกี้ผมงัดมันตรงนี้เลยนะครับ ผมฟันไปทีนึง ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ผมฟันไปมันล้มแล้วมันก็หันหน้ามาแย่งมีดผม มันจับแน่นมากเลยครับ ผมออกไปหาทางก่อนครับ
นี่ผมก็ออกมาที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ใช่ครับ เมื่อกี้ผมกับพี่เขาก็ไล่หมอผีไปนะครับ ผมก็ฟันโดนไปทีนึง ไม่รู้ว่าระคายผิวมันหรือเปล่า มันก็ ยื้อมีดผมไปได้นะครับ
ครับ
ผมก็ต้องรีบถอยออกมา
ครับ
ถอยออกมาเสร็จพี่เขามาผมก็รีบเข้าไปหาก้อนหินเข้าไปเป็นอาวุธเฟี้ยงใส่มันเลยครับ
ครับ
แล้วทีนี้มันก็วิ่งเข้าป่าไป มันก็มีหนามเยอะด้วย ไม่รู้มันลุยไปได้ไง น่าเสียดายนะครับ หมอผีมัน เร็วมากครับ เดี๋ยว ยังไงก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะหาคนมีวิชาอาคมมาแก้ให้นะครับ เดี๋ยวเราก็แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ